ลำเฮียน้อยเกาลำเฮียโบราณที่เขาได้อู้ได้จากกันแล้วนะครับสำนัก
คนว่าเฮือนั่นไม่ได้สัมผัสน้ำก่อนนะเจ้าก็ขอเชิญนะเจ้าหมู่บ้านเลยนะเจ้ากันของเจ้าเฮือนะเจ้าที่จะยกลงมาพร้อมกันสองลำรวดเลยนะ
นะครับลงมาเถอะครับออนไลน์ก็เจอเลยนะครับตอนนี้มาพร้อมมาพร้อมกันที่บริเวณหน้ากองอำนวยการนี้ก่อนทางคำวรวิหาร
เรียน ท่านผู้ว่าราชการ จังหวัดน่าน ท่านวิบูลย์แววบัณฑิต ที่เคารพอย่างสูง กับผม นายสุรพลเทียนสูตร นายกเทศมนตรีเมืองน่าน ในนามของเทศบาลเมืองน่าน เปิดงานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่าน ชิงถ้วยพระราชทาน ทานสลากภัตวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร โดยเฉพาะเรือแข่งของจังหวัดน่าน หัวเรือเป็นรูปพญานาค ชูคอสง่าอ้าปากเกี้ยว งอโค้งงอสูง ก็มีในชุมชนแล้ว จังหวัดน่าน ยัง
การจัดงานแข่งเรือประเพณี ในครั้งนี้ถือว่าเป็นงานที่ แสดงถึงความรักความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวจังหวัดน่าน และการจัดในวันนี้ถือว่าเป็นนัดสำคัญก็คือ เป็นนัดเปิดสนาม มีมาอย่างยาวนานนะครับโดยเฉพาะเรือแข่งจังหวัดน่านเราเองเนี่ยเป็นเรือที่มีรูปลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ที่เฉพาะไม่เหมือนกับที่ไหนนะครับมีเฉพาะที่จังหวัดน่านเท่านั้น ส่วนตัวเรือมีลวดงามลวดลายที่สวยงามเรือแข่งจังหวัดน่าน หน่วยงานทางภาคเอกชน พี่น้อง
ตั้งบ้านนะเจ้าก็ลงมากันภาย ขอสดมา สดใส่ซอง เรือบ้านเฮาจะมาบ่ได้ง่ายนะเจ้า ก็ขอเจิญทุกลำนะ
สยามแล้วก็ขวัญธาราของพ่อแม่พี่น้องบ้านน้ำอบ อยู่หน้ากองอำนวยการ ตอนนี้ผ่านท้องหลวงแล้วนะครับ ครับ
ครับ เพื่อจะเข้าสู่พิธีเปิดแล้ว ท่านประธานเดินทางมาถึงแล้ว ณ ตอนนี้ พร้อมกับหลายภาคส่วน หัวหน้าส่วนราชการ
ขอส่งฝีพายทุกลำนะเจ้า ก็ดีนั่งแฟนคลับกันเสียใจนะเจ้า
ครับ
เอากันไหนดีนะครับ ทีมงานนำไปอยู่ เข้าเส้นชัยแล้วครับพี่น้องครับ เข้าเส้นชัยไป
ธงนะครับ นั่นแสดงว่า น้ำจากพุทธศิลป์เลย หนีออกมาแล้ว และหนีออกมาแล้ว เข้าเส้นชัย พี่น้องเอ๋ย ใช้ระยะทาง
เต้นขึ้นมาแล้ว เต้นขึ้นมาแล้ว ว่าจะได้เจ้าหลวงพญาภู แม่นางมาอยู่กรุงเทพฯ เต้นขึ้นไป เต้นเกียร์สาม สามเกียร์สี่ สี่เกียร์ห้า
หลวงพญาภูทอง เจ้าหลวงพญาภูทองว่าจะได้กับภูทองว่า ระเบิด ระเบิดเถิดขึ้นมาแล้ว มันจะมีสายน้ำ ระเบิด คือจะนำ คือจะนำ นำ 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 แล้วก็ปาไปไหล
เอ๊ะ เอาลงเลย สิงห์เทาจากไทยนะครับ รวมถึงเจ้าแม่สร้อยฟ้า มาเลยครับ มาเลย
ทางวัดกูเซียว กูเซียวเต็กเข้าไป กุดขึ้นไป อัดเต็มที่ ปีเต็มตา สายน้ำทางทิศตะวันตก พี่น้องล่องตองห้ามแผ่วนะ เจ้าแม่สร้อยฟ้าล่องตองหนี ล่องตองหนี ล่องตองหนี 100 เมตรสุดท้ายแล้วยังนำอยู่ ยังนำอยู่ หนีออกมาแล้วเป็นพี่น้องบ้านล่องตองหนี
หนี หนีกั๋นออกมา ต๋อนนี้ฮู้สึกว่าเหมือนจะบ่เต๊กกั๋นเข้ามาแล้ว ปี้น้องบ้านล่องตองก็ปากั๋นอัด อัดกั๋นเข้าไป
อัดกั๋นเข้าไปครับ พี่น้อง พี่น้อง ของสายน้ำตะวันตก แม่สร้อยฟ้าล่องตอง เอาครับ สายน้ำตะวันตก